สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกๆคน วันนี้ มาเจอกัน ในยามเช้า ตรงกับวันที่ 8 เดือน ธันวาคม ปี 63วันนี้มาใหม่ นะครับวันนี้ คลิปนี้ ก็เป็นคลิปใหม่ มาในมาดใหม่ <coughs> พระก็เป็นพระใหม่ ที่รองพระก็เป็น ของใหม่ ขันทองใหม่เลยใหม่เอี่ยมอ่องเลย นะ พระก็เป็นพระใหม่ พระสร้างในปีนี้เอง สร้างในปี 63 ปีนี้นะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องเลย สวยงาม นะ สวยงามจริงๆครับ ภาพคมชัดไหม ชัดไหมภาพ ชัดนะครับ ครับภาพคมชัดนะครับ เป็นเหรียญ ใหม่ครับ พระครูวิจารย์ สังฆจิต เหรียญพระครูวิจารณ์และสังฆจิต ในวงเล็บ คำพา เห็นไหมครับไม่เอี่ยมอ่องเลย เป็นเหรียญทองแดงรวมน้ำตาล ค่อนข้างจะ ค้ำๆไปทาง สีดำสักหน่อย ไปดูด้านหลังสักหน่อยครับ นี่ครับ ด้านหลัง นะครับ คมชัดนะครับ ตัวยันตัวขอม ตัวหนังสือ ชัดนะครับ วัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อ จังหวัดเลย ครับ
เพียงซองละ20 บาท
ดูด้านหน้าอีกนะครับ พระงามๆพระดีๆพระสวยๆ พุทธศิลป์ งามลึก ศิลปะ งามจับใจ ครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดู ดูพุทธศิลป์ ดูศิลปะ ครับ เห็นไหมครับ ดูศิลปะครับ เส้นสาย ลายเหรียญเห็นไหมครับ นะครับดู ครับ ดูเส้นสายลายเหรียญ สวยงาม งามจับตาจริงๆ ดูหน้าหลวงพ่อ คมชัดลึก ดูริ้วจีวร คมชัดลึก ดูใบหน้าหลวงพ่อไม่มีผิดเพี้ยนเลย นะ ต้องได้แบบนี้นะครับ พระที่มีศิลปะ มีพุทธศิลป์ เห็นไหมครับเส้นสายลายศิลป์ งามจริงๆครับ นี่ครับ พระแท้ครับพระแท้แน่นอน เป็นอื่นไปไม่ได้ครับ แถมยังราคาดีอีกนะครับ <laughs> คือทาง แม่บ้านได้ไป ทำบุญ ที่วัดบ้านนาอ้อ นะจังหวัดเลย ได้บริจาค ในงานสร้างวัดใหญ่ นะก็เลยได้รับ พระเหรียญนี้มา เห็นว่าเป็นเหรียญที่ สวยงาม พุทธศิลป์งามจับตา นะครับก็เลยนำมาให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกัน นะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นพระแท้ ก็เพราะว่าไปรับจากวัดโดยตรง นะครับ และมีที่ดู นะ ดูพระแท้ต้องมีที่ดู มี ตำหนิเรียกว่าตำหนิ พระแท้ต้องมีตำหนิให้ดูนะครับ ต่อไปจะชี้ตำหนิ นี่ครับ ตำหนิอยู่ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ คำว่าวิจารณ์นะครับ คำว่าวิจารณ์ อยู่ตรงนี้ครับคำว่าจารณ์ จะมีเส้นสายฝน นะ เส้นสายฝนหรือเส้นขนแมว ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ คือตำหนิของพระแท้นะครับ เดี๋ยวจะส่องกล้องให้ดู นะครับ ส่องกล้องดูตำหนิครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นขนแมวไหมครับ คำว่าวิจารณ์ นะครับ เส้นขนแมวครับเส้นขนแมว อยู่ตรงคำว่าวิจารณ์ ดูยากนะครับดูยากเส้นนี้ดูค่อนข้างยากครับ นะครับดูค่อนข้างยาก ดู มีเส้นขนแมววิ่งลงมาถึง หาคำว่าจารนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โหกล้องทำไมไม่ชัดเลย เราดูกล้อง 30x เอากล้อง 30x ก็แล้วกัน ครับกล้อง 30x จับได้ไหม กล้อง 30x จับได้ไหม จับได้ไหม คำว่าวิจารณ์ จับได้ไหม โอ้โหกล้องจับไม่ได้เลย นะ กล้องจับไม่ได้เลยครับกล้องจับไม่ได้เลย 30x จับไม่ได้เลย เอาดูกล้อง 40x ตอนนี้ จะจับได้ไหม จับตำหนิได้ไหม กล้อง 40x จับได้ไหม จับไม่ได้จับไม่ได้ไม่เห็นไม่เห็น เห็นหรือเปล่า ตำหนิอยู่ คำว่าจานนะครับเส้นขนแมว ขนาดกล้อง 40x ยังจับไม่เห็นเลย จับไม่ได้เลย เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูให้เห็น นะ ถ่ายให้ดูให้เห็น ให้เห็นให้เห็น เส้นขนแมว ให้เห็นเส้นขนแมว เห็นไหมครับนะครับ ดิ่งลงมาหาคำว่า จาน เห็นนะครับเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เส้นขนแมวทำไมถึงดูยากเหลือเกิน เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าคำว่า วิจารณ์ เส้นขนแมว ดิ่งลงมาหาคำว่าวิจารณ์ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นั่นครับ นั่นครับ ดิ่งลงมาหาคำว่าวิจารณ์เส้นขนแมว นี่แหละครับตำหนิ ครับ ครับตำหนิครับ มันดูยากสักหน่อยครับ มันดูยากครับ น่าเห็นนะครับเห็นนะครับ นะครับเส้นขนแมวดิ่งลงมาหาคำว่าจานนะครับ เห็นนะครับ โอเคครับ โอเคครับโอเค ตอนนี้ดู ตำหนิ ด้านหน้าไปแล้วนะครับมาดู ตำหนิด้านหลังครับตำหนิพระแท้ ดูตำหนิพระแท้ดูด้านหลังครับ ครับ ดูตำหนิพระแท้ ดูด้านหลัง ตำหนิพระแท้อยู่ด้านหลังครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูเลย ส่องกล้องให้ดูเลย ครับดูง่ายครับด้านหลังตำหนิด้านหลังดูง่ายครับ
นับสามเที่ยพอ
ฮะครับบ่อยเกินไปบ่
นับบ่อยเกินไป
<laughs> ขออภัยขออภัยก็แล้วกัน เนาะ
สามครั้ง เรียงละสามครั้งก็ค่ะ
เห็นหรือไม่เห็นหรือไม่คำว่าบ้านนาอ้อ ตำหนิ ชัดเจน ตำหนิด้านหลังตำหนิพระแท้ อยู่คำว่าบ้านนาอ้อ เห็นหรือเปล่านะ ใต้คำว่าบ้านนะ บัวใบไม้ ขีดเส้นขนแมวหรือเส้นสายฝนเลย เรียกว่าเส้นขนแมวหรือเส้นสายฝนก็ได้ นะ อยู่ใต้ บัวใบไม้ คำว่าบ้านนาอ้อนะครับ ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจนชัดเจน โอเคครับโอเค โอเคครับ ดูภาพรวม ด้านหลังครับ ดูภาพรวมสักหน่อยภาพรวม ชัดเจนครับ เป็นพระใหม่ที่ สวยงาม นะ ครับ น่าใช้เป็นพระที่น่าใช้น่า พกติดตัว พุทธศิลป์งามลึก พุทธศิลป์เส้นสายลายศิลป์ สวยงามมาก เป็นพระใหม่ปี63นี้เอง แต่ก็ มีพุทธศิลป์ดี พุทธคุณ รับรองว่ามีพุทธคุณแน่นอนครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่ คน จะเคารพนับถือบูชา นะครับอธิษฐานเอา ขอพรเอา นะ หลวงพ่อใบหน้าหลวงพ่อ คมชัดลึก แบบนี้ครับพระแท้ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ